Hello everybody สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลย วันนี้น้องนี้มาปิดงานนะคะ เป็นงานของ Modify Sine Wave นะคะ รุ่นฮิตรุ่นฮอตเหมือนเดิม 3000va ค่ะ ตัวนี้มีอาการก็คือเขานำอินเวอร์เตอร์นะคะ ไปพ่วงกับแบตรถยนต์ แล้วก็สตาร์ทเครื่องไปด้วยนะคะ ในระหว่างของการเสียบนะ มันก็เลยทำให้ฝั่ง DC ของเขาเสียทั้งหมด 8 ตัวค่ะ ตรงนี้ซ่อมให้เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ยังมีปัญหาพัดลมติดค้างตลอดนะ ตอนแรกน้องนี้ก็คิดว่าพัดลมเสียหรือเปล่านะคะ ก็เลยตรวจเช็คดู แล้วนำทรานซิสเตอร์นะคะ ตัวที่อยู่ใกล้ๆกับพัดลมนะ เอาออกมาเช็คด้วย ซึ่งปรากฏว่าเขายังโอเคนะ น้องนี้ก็เลยประกอบกลับนะคะ ตรงนี้ก็เป็นวิธีการประกอบกลับเนาะ มันก็จะง่ายนิดเดียวเอง <laughs> หรือเปล่านะคะ หลังจากที่ประกอบกลับเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะเอาไฟ 12 โวลต์เข้าไป
สวิตช์เนี่ยอันเนี้ยตอนแรกสวิตช์มีนี่มันก่อนแต่ว่ามันเอาอันนี้มาใส่
เพื่อที่จะทำการทดสอบระบบเบื้องต้น ว่าเขาจะสามารถทำงานได้ไหม
ลองก่อน
เพราะว่าน้องนี้คิดว่าตัวนี้เนี่ยฝั่ง DC เขาเสียก็จริงนะคะ แต่ว่าหลังจากที่เราเปลี่ยนแล้วเนี่ยอาจจะทำงานได้เลย
อ๋อตัด
โดยที่ไม่ต้องไปเช็คอันอื่นแล้วล่ะค่ะ โอเค
บอกแล้วว่า
เริ่มเลยค่ะ
คนโต
อย่าลืมนะทำความสะอาดบริเวณใต้บอร์ดด้วยนะคะ ไม่งั้นถ้ามีโลหะเนี่ยมันอาจจะช็อตดังตาบได้เลยนะ <laughs> ทั้งตาบเลยนะพี่ๆนะคะ พากเองขำเอง โอเคนะคะ อันนี้
ปิดก่อนปิดก่อนแล้วเปิด
DC นะคะ input 12 โวลต์นะคะ
คือก็เปิด
ตัวนี้
เออ
ต้องปิดไว้ก่อนนะคะ กลัวมันจะแป๊บๆเนาะ เดี๋ยวจะตกใจ
ไฟเขียวมานะ
ไปดูกันเลยค่ะ
เออไฟเขียวเปิดเลย
อ้าว ลองไฟดูเนาะ
ลองว่าไป200
200 AC ก่ะ
AC อะวัด AC เลย พัดลมออกมา
ถ้าลมออกตืดหนึ่งแล้วก็ดับไปแล้ว
อ่าใช่
โว้ย
วัดในนี่ก็ได้เลย
ไหนเนี่ย
เออนั่นน่ะนี่เลย โอเค212โอ้มาแล้ว
อันนี้200เลย
212
โอเค อันนี้มันก็200โอเค เรียบร้อย
เรียบร้อย